สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุลมนะคะ ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุลแล้วก็ราศีเมถุนนะ ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยเนาะ มาเริ่มกันเลยนะคะ พลังงานของชาวธาตุลมนะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ค่ะ ไพ่มีขึ้นพลังงาน 6 เหรียญ Six of Coins นะคะ 3 ดาบ Ten of Coins 10 เหรียญ มีพลังงาน 9 ไม้เท้า แล้วก็ 2 ไม้เท้าจ้า พลังงานที่ขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะคะ น่าจะเป็น step ที่บ่งบอกได้ว่าตัวคุณนะ ช่วงเวลานี้นะ คุณน่าจะอยู่ในจุดของการอยากจะ healing นะคะ หรือว่าอยากที่จะเหมือนแบบรักษากายรักษาใจของตัวเองให้มีความพร้อมเนาะกับในการที่จะ move on หรือการเดินไปข้างหน้านะคะชาวธาตุลมที่เข้ามาชมคลิปนี้มนว่าหลายคนอาจจะมีเรื่องของประสบการณ์ การผิดหวัง ความเสียใจที่อาจจะเคยเกิดขึ้นในอดีตหรือช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ อยากให้มันเหมือนแบบเป็นการ healing การเยียวยาความรู้สึกในช่วงเวลานี้ มากไปกว่านั้นนะ เรามองว่ามันเป็น step ของการที่คุณน่าจะมีพลังงาน passion ค่ะ passion กับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น มุมมองแนวความคิดนะคะ แล้วก็เหมือนกับคุณมองที่การวางแผนชีวิตอะถ้ามีพลังงาน partner นะคะ หรือว่ามีพลังงานใครสักคนหนึ่งที่จะก้าวเข้ามาในชีวิตของคุณนะเหมือนว่าคุณจะดูว่าเขามีการ planning ยังไง เขาวางแผนยังไง แล้วก็มันเป็น step มันเป็นขั้นตอนอะไรยังไงบ้างเนาะ ในการที่เราจะมีการก้าวเดินต่อไปข้างหน้านะคะ แล้วก็เติมเต็มพลังงานความรู้สึกสิ่งต่างๆ ให้มันดียิ่งขึ้น ทีนี้พลังงานตรงนี้นะคะมนคิดว่ามันจะมีการเติมเต็มหรือมีพลังงานที่เรารู้สึกว่าคุณจะอยู่ใน feeling ของความปลอดภัย อยู่ใน feeling ของความสบายใจนะคะ ให้พลังงานความสุข ให้พลังงาน happiness ที่แบบเกิดขึ้นกับตัวตน เกิดขึ้นกับตัวของเราเองได้อย่างดีเยี่ยมเนาะมนว่าอยู่ในทิศทางของพลังงาน passion นะคะ แบบว่าความทุ่มเท ความตั้งใจ การลุยไปแบบมากๆเลยเพื่อที่จะได้ success เพื่อที่จะได้สำเร็จกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ มีการวางแผนแล้วก็การ sharing แง่มุมบางอย่างในเรื่องราวของความรู้สึกนะ ทีนี้เราไปดูกันว่าพลังงานจะเป็นยังไงนะคะ พลังงานที่ขึ้นมานะ Four of Swords นะคะ Six of Wands Seven of Swords นะคะ แล้วก็ The Hangman ประมาณนี้ มันต้องบอกว่ามันเหมือนเป็นช่วงเวลาของการที่เราจะนิ่งมากขึ้นนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เราจะแบบได้หยุดนิ่งใช้ความคิดพลังงาน ความรู้สึกกับสิ่งต่างๆมากขึ้น แล้วก็มันอยู่ใน way ของการมี passion การมีเรื่องราวพลังงานความรู้สึกที่พร้อมสำหรับการจะไปต่อ การมี passion กับสิ่งนั้นๆนะคะทีนี้ทิศทางมันจะมีการ healing การเยียวยาบางสิ่งบางอย่างแหละที่จะขึ้นมาในช่วง step เวลานี้ค่ะ คุณจะก้าวเดินแบบระมัดระวังมากๆเลย เหมือนรู้สึกว่าเหมือนคุณอยากจะเยียวยาตัวเองก่อน อยากจะเบรกให้ตัวเองได้คิด เบรกให้ตัวเองได้แบบตัดสินใจกับสิ่งนั้นๆ แล้วก็แบบเฮ้ยแต่เราพร้อมนะ เราพร้อมลุย เราแบบพร้อมที่จะมุ่งมั่นไปกับสิ่งที่เรา plan เอาไว้ กับสิ่งที่เรามุ่งหวังหรือตั้งใจมาใน step ก่อนหน้านี้นะคะมนคิดว่าคุณมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจมากพอ ทีนี้เองอะมองว่ามันจะเป็นใน way ที่เราต้องใช้ระยะเวลา แล้วก็มนว่าใครเข้ามาตัวชาวธาตุลมเอง ก็อาจจะไม่ได้แบบโอ้โฮอยู่ใน step ที่กล้าที่จะวางใจได้อย่างเต็มที่ณขณะนั้นนะคะ คือคุณก็อยู่ในโหมดของความระแวดระวังเนาะไม่ได้แบบเทใจให้ใครแบบ 100% นะ ยังอยู่ในโหมดของความระวังตัวระวังใจด้วยแบบมนว่าคุณอาจจะเคยมีประสบการณ์หรือผ่านในเรื่องราวที่ถูกหักหลังถูกแทงข้างหลังหรืออะไรที่เราอาจจะเจอกับคนที่เขาไม่ได้พูดไม่ได้บอกเราในประสบการณ์เหตุผลอะไรต่างๆทั้งหมด พูดไม่หมดหรือแบบจริงใจกับเราไม่ได้แบบเท่าที่เราจริงใจให้เขา เพราะว่าคุณก็จะอยู่ใน feeling ของการแบบ โอเคงั้นเราก็ระมัดระวังใจตัวเองด้วยประมาณนั้นนะคะ ทีนี้เราไปดูกันว่าใครในเวลานี้ที่เขากำลังนะจะสื่อสารมาหาชาวธาตุลมนะ ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุลแล้วก็ราศีเมถุนนะคะ แบบด่วนๆไปดูกันว่าพลังงานของเขาคนนั้นนะคะ จะเป็นใครแล้วก็ จะใช่คนที่คุณคิดไว้หรือเปล่านะทุกคน อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ หนึ่งเหรียญนะคะ มีพลังงานหนึ่งดาบ The Moon แปดดาบ แล้วก็ห้าดาบค่ะ ไพ่ขึ้นมาเป็นในรูปแบบของโอกาสที่จะมีการหยิบยื่นมานะคะ มีความชัดเจน มีการสื่อสารที่ดูตรงไปตรงมามากยิ่งขึ้น มีพลังงานในแง่มุมของ อย่างแปดดาบมันมองว่ามันเหมือนกับมีเงื่อนไข มีข้อจำกัด อะไรบางอย่าง ที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนแบบเราอาจจะตั้งประเด็นตั้งโมเมนต์อะไรบางอย่างไว้เนาะ มันว่าคนคนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่ผ่านมาอาจจะเจอกับเรื่องราวของความผิดหวังความเสียใจบางอย่างที่เกิดขึ้นได้นะ แล้วก็มันว่ารู้สึกแบบมีความคิดเยอะ มีความคิดมาก มีความกังวลกับบางเรื่องบางสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ เขาน่าจะมีพลังงานความคิดเยอะในการแบบเป็นตัวตนของตัวเองอยู่นะ มันรู้สึกว่าเขามีความลังเลใจ มีความลังเลในช่วงเวลานี้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มันว่าเขาจะหยิบยื่นข้อเสนอบางอย่างให้กับตัวคุณนะคะ หยิบยื่นข้อเสนอทางความรัก หยิบยื่นข้อเสนอในเรื่องราวของความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุลมได้ เราไปดูกันว่าคนคนนี้เขาลัคนาราศีอะไรนะ มีชาวตุลนะคะ ชาวกรกฎ ธนู กุมภ์ ประมาณนี้พิจิกเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรบ้างจ๊ะ มนจะขอใช้เป็นสำรับ The Little Prince นะคะ เจ้าชายน้อยจ้า สี่ถ้วยนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับชาวธาตุลม 10ถ้วย สี่ถ้วย 10ถ้วย โอ้ หกถ้วย ถ้วยมาเต็ม ไพ่เดท บางคนอาจจะแบบได้เจอพลังงานเก่าๆในการอยากฟื้นคืนกลับมาในความสัมพันธ์ด้วยก็ได้นะคะไพ่ออกมาบอกว่าคุณก็โฟกัสให้ถูกจุดละกัน แบบไม่ต้องไปโฟกัสทุกประเด็น เดี๋ยวคุณจะเป็นกังวลซะเอง ก็ชัดเจนกับเป้าหมายตัวเอง แล้วก็ตัดสินใจตามนั้นได้เลย Purpose ของคุณ คุณคิดยังไงนะคะ เลือกอะไรที่คุณรู้สึกสบายใจ รู้สึกเป็นพลังงานที่ใช่สำหรับตัวคุณจริงๆนะ ประมาณนี้เลย ก็ขอให้คุณได้เลือกพลังงานที่ใช่จริงๆนะคะ เป็นกำลังใจให้นะสำหรับชาวธาตุลมทุกท่านแล้วก็ชาวสองทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอให้ได้พบเจอกับเรื่องราวความสุขสมหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์การงานการเงินแล้วก็ในทุกๆเรื่องเนาะถ้าส่วนไหนฟังแล้วไม่สบายใจก็ไม่ต้องรับเอาไปนะคะ รับไปแต่พลังงานดีๆจากคลิปนี้นะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย